สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องโมมาวอลเลย์ก็จบลงไปเรียบร้อยครับสำหรับการแข่งขันของไฮพาสทีมของโมเมสำหรับลีกเกาหลีใต้แอดมินเชื่อว่าแฟนๆชาวไทยทุกคนก็คงจะมีความสุขไปตามๆกันละครับ วันนี้ไฮพาสเจอทีมของคิม ไม่มีใครคาดคิดครับว่าทีมไฮพาสจะสามารถเอาชนะทีมของคิมได้ แต่วันนี้เป็นไปแล้วจริงๆครับ ทีมไฮพาสของโมเมสามารถเอาชนะทีมของคิมไปแบบสุดมัน 3-2 เซตที่ 5 ทีมของโมเมชนะไป 15-11 วันนี้ไฮพาสมาดีมากจริงๆครับ สามารถเอาชนะทีมอันดับหนึ่งอย่างทีมของคิมไปแบบไม่มีใครคาดคิดแล้วก็เหลือเชื่อจริงๆครับ เพราะว่าไฮพาสตอนนี้ตอนที่แข่งก็คืออยู่อันดับที่ 6 ของตาราง ในขณะที่ทีมของคิมอยู่อันดับที่ 1 ของตาราง แต่ก็สามารถล้มอันดับที่ 1 ได้ สุดยอดยอดเยี่ยมจริงๆครับ วันนี้สำหรับโมเมก็ถือว่าเกมบุกมีคุณภาพครับ สามารถช่วยทีมได้ดีพอสมควรเลย ลูกฉลาดต่างๆ ตีทัชต่างๆ ก็มีให้เห็นครับสำหรับโมเมธนัชชาของเราในวันนี้ ถือว่าเป็นชัยชนะที่ฉลองปีใหม่ของขวัญปีใหม่ให้กับทีมไฮพาสเลยก็ว่าได้ครับ สุดปังมากๆเลยครับ ยอดเยี่ยมจริงๆครับ